มีลูกค้าทักเข้ามาทาง inbox เยอะมากเลยนะคะว่าช่วงซัมเมอร์นี้หยุดยาวนี้ควรใช้ใบไหนดีขนาดเท่าไหร่ดี ขอแนะนำแบรนด์ Legend Walker ค่ะ รุ่น 6707 ค่ะ เป็นรุ่นที่ดูพรีเมียมหรูหราแข็งแรงแถมยังจุของได้เยอะขึ้นค่ะ เราไปชมรุ่นนี้กันเลยค่ะว่าจุดเด่นไฮไลท์ดียังไง ไปกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากภายนอกของกระเป๋าเลยนะคะ วัสดุของกระเป๋าเป็นโพลีคาร์บอเนต 100% ค่ะ ลวดลายของกระเป๋าเป็น carbon kevlar เคลือบเงาด้วย สามารถทำความสะอาดออกง่ายมากค่ะ และยังไม่พอนะคะ โลโก้ตรงนี้ค่ะ เป็นโลโก้แบรนด์ Legend Walker นะคะ สี rose gold สวยงามมากค่ะ มือจับนะคะมีให้ถึง 2 ตำแหน่งค่ะ ด้านบนและก็ด้านข้าง ออกแบบกระชับมือแถมยังไม่พอค่ะ เป็นระบบ soft close ค่ะ นี่ดูได้เลยค่ะ เราไปดูที่คันชักกันเลยนะคะของรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะมีแผ่นเปิดปิดปุ่มกดของคันชักเวลาเราเลิกใช้งานค่ะ สามารถปิดได้ เพราะว่าตัวนี้ช่วยในเรื่องการ safety ค่ะ ไม่ให้เราเผลอไปโดนปุ่มกด แล้วถ้าเกิดไปโดนปุ๊บคันชักอาจจะเด้งขึ้นมาค่ะ และทำให้เวลาเราไปโหลด ก็อาจจะทำให้คันชักเราเสียหายได้ค่ะ ปุ่มกดของรุ่นนี้นะคะ เป็นปุ่มกดแบบ pop-up ค่ะ ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้และยังไม่พอค่ะ สามารถปรับระดับได้ตามสรีระของผู้ใช้ค่ะ ใช้งานได้ดีเยี่ยมเลยค่ะเราไปดูที่ล้อกันเลยนะคะว่าล้อรุ่นนี้ดียังไง ล้อของรุ่นนี้นะคะเป็นล้อลูกปืนแบบคู่ค่ะ หมุนได้ 360 องศา ลื่นเบาควบคุมง่ายค่ะ ล้อคู่สามารถใช้งานได้ทุกสภาพพื้นผิวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นเรียบ พื้นพรม หรือพื้นขรุขระก็ใช้งานได้ดีเยี่ยมค่ะเรามาดูตัวล็อกกันเลยนะคะ ตัวล็อกของรุ่นนี้นะคะ เป็นตัวล็อก TSA ล็อกค่ะ แถมยังไม่พอนะคะ มาพร้อมกับตัวเปิดปิดกระเป๋าล็อกกระเป๋าถึง 2 ตำแหน่งเลย ช่วยให้กระเป๋าของเราไม่เปิดอ้าค่ะ โครงสร้างของกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ เป็นโครงสร้างเฟรมอลูมิเนียมค่ะ สามารถขยายด้วยซิปทั้งด้านหน้าและด้านหลังเพิ่มความจุได้ถึง 33% ค่ะ แล้วออกแบบผ้าวัสดุพิเศษ เป็นผ้าที่สามารถทนต่อการฉีกขาดและการละอองน้ำได้ดีมากเลยค่ะเรามาเริ่มดูภายในกันเลยนะคะ ด้านในของกระเป๋านะคะ ก็จะมีที่กั้นผ้าให้ถึง2ฝั่งเลยค่ะ แถมยังไม่พอนะคะ มีช่องใส่เก็บของในการเดินทางได้ดีด้วย ไม่ว่าคุณจะใส่อ c เซสซอรี่เกี่ยวกับการเดินทาง อุปกรณ์การอาบน้ำก็จัดระเบียบได้ดีมากเลยค่ะ พอเราเปิดออกมาด้านหลังนะคะ ก็จะมีที่กั้นผ้าเป็นรูปตัว X ค่ะ จะช่วยในเรื่องการเวลากรณีเปิดกระเป๋าขึ้นมาจะทำให้ผ้าไม่กระจัดกระจายได้ค่ะ วัสดุของผ้ารุ่นนี้นะคะ เป็นผ้าไนลอนค่ะ ทำความสะอาดออกง่ายไม่อับชื้นและแห้งเร็วด้วยนะคะ ส่วนด้านในของกระเป๋านะคะ จะมีสติกเกอร์ค่ะ สามารถนำสติกเกอร์นะคะ มาแปะชื่อบนกระเป๋าเราได้นะคะ ว่าเราเป็นเจ้าของกระเป๋าเนาะ ค่ะ บอกแล้วว่ารุ่นนี้นะคะ ฟังก์ชันดีเยี่ยมเลยค่ะ แบรนด์ Legend Walker รุ่น 6707 นะคะ มีให้ถึง 2 สีและ 2 ขนาดค่ะ สี Black Carbon นะคะ และสี White Carbon ค่ะ มีให้ถึง 2 ขนาด ขนาด 24 และ 28 นิ้ว 24 นะคะ จะใช้เดินทางได้ประมาณ 5-7 วัน ส่วนขนาด 28 นิ้วใช้เดินทางได้ถึง 8-12 วันค่ะ รับประกันการใช้งานให้ถึง 3 ปีเลยค่ะ รับประกันมือจับคันชัก ตัวล็อก และล้อลากค่ะ ขอฝากแบรนด์ Legend Walker ด้วยนะคะ รุ่น 6707 ค่ะ ขอเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการเดินทางหยุดยาวซัมเมอร์นี้นะคะ หากท่านใดนะคะที่สนใจอยากให้เรารีวิวรุ่นอื่นๆ หรือสนใจสอบถามรายละเอียดสินค้า ก็สามารถติดต่อมาได้ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้รีวิวรุ่นอื่นๆ ต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ